ตามกันต่อกับกรณีสองคนร้ายที่ร่วมกันไปจี้ชิงทองรูปพรรณในร้านทองที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ทองไปมูลค่า สองล้านห้าแสนบาทก่อนจะหลบหนีไปนะครับล่าสุดตำรวจพบว่าทั้งคู่มีการเปลี่ยนรถเพื่อหลบหนีด้วยครับ ความคืบหน้าจากกรณีสองคนร้ายใช้อาวุธปืนไปปล้นไปขู่บังคับพนักงานร้านทองภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งริมถนนโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมจะเห็นคนร้ายนะครับที่ใส่เสื้อไรเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดบริเวณลานจอดรถของประตูทางเข้าห้างเพื่อส่งคนร้ายอีกคนที่เป็นชุดดำเนี่ยนะครับให้ไปดูลาดเลาภายในห้างซึ่งภายในห้างจะเห็นนะครับว่าคนร้ายรายนี้ที่ใส่ชุดดำนะครับ เดินลาดตระเวนแบบนี้ครับคาดว่าเป็นจังหวะที่สำรวจกล้องวงจรปิดแล้วก็ดูเส้นทางหลบหนีเดินวนไปเวียนมาแบบนี้ ชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายชุดดำเดินย้อนกลับมาที่ร้านทองที่เกิดเหตุจังหวะนี้นะครับแล้วก็ไปที่เคาน์เตอร์ก่อนจะไปพูดจาข่มขู่พนักงานพนักงานบอกว่าตอนแรกคิดว่าล้อเล่นแต่สักพักคนร้ายชักอาวุธปืนขึ้นมาขู่บังคับให้หยิบทองส่งให้ สุดท้ายรวบรวมทองจากพนักงานได้ทั้งสิ้นเจ็ดสิบเอ็ดเส้นน้ำหนักรวมแปดสิบหกบาท โดยจะเห็นคนร้ายที่ใส่ชุดไรเดอร์ยืนคุมเชิงอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับจากนั้นทั้งคู่ก็วิ่งไปที่รถมอเตอร์ไซค์ครับขี่หลบหนีมุ่งหน้าไปทางอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ล่าสุดพบว่าระหว่างการหลบหนีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เลี้ยวเข้าไปในป่าหญ้าข้างทางจากนั้นมีรถกระบะแบบตู้ทึบเลี้ยวออกมาแล้วก็กลับรถมุ่งหน้าเข้าตามถนนโรจนะขาเข้าอำเภอพระนครศรีอยุธยาหลบหนีไปเชื่อว่าเป็นการเปลี่ยนรถเพื่อหลบหนีนะครับ ทางทีมข่าวได้รับรายงานเพิ่มเติมว่าตำรวจชุดสืบสวนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยังคงไล่ล่าติดตามตัวสองคนร้ายอย่างต่อเนื่องเพื่อจะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ